ค่ะก็เข้าสู่ session ที่สองกันเลยนะคะก็เราจะมาพูดคุยถึงปัญหาการเสื่อมสภาพนะคะของโครงสร้างคอนกรีตที่อยู่ในพื้นที่จราจรที่อยู่ในเขตที่การจราจรคับคั่งนะคะก็เดี๋ยวกลับมาที่คุณสุภกิจอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณสุภกิจคะปกติพอเราพูดถึงปัญหาของการเสื่อมสภาพคอนกรีตอะค่ะส่วนใหญ่เราจะนึกถึงปัญหาที่อยู่ตามพวกชายฝั่งทะเลที่มีการกัดกร่อนของพวกน้ำทะเลไอซัลเฟตคลอไรด์ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นปัญหาโครงสร้างที่อยู่ในเขตเมืองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เรายังพอมองภาพยังไม่ค่อยชัดเจนเงี้ยค่ะคุณสุภกิจเอ่อช่วยอธิบายให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นถ้าเป็นปัญหาในเขตเมืองเงี้ยค่ะ
ครับผม ในเขตเมืองอะครับถ้าเราจะมองเห็นกันง่ายๆเลยเนี่ยก็คือจะพวกสะพานนะครับทางด่วนทางยกระดับนะครับเอ่อพวกเนี้ยจะไม่ได้มีการทำ protection ที่พื้นผิวคอนกรีตเอาไว้นะครับพวกเนี้ยแล้วก็จะทำให้เอ่อ กระบวนเกิดกระบวนการคาร์บอเนชันเนี่ยทำให้ไอตัวตัวโครงสร้างคอนกรีตเนี่ยเสื่อมสภาพอะครับคุณดาริน
อืมค่ะค่ะอย่างนี้ได้ไหมคะคุณทศพลคะ
ไอ ครับผม
อือฮึ
คุณทศพลช่วยอธิบาย เอ่อความหมายของการเสื่อมสภาพของโครงสร้างคอนกรีตที่เกิดจากปฏิกิริยาคาร์บอเนชันให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนิดนึงอะค่ะ
โอเคครับก็ปัญหาที่มักจะถูกละละเลยนะครับโดยปกติแล้วเอ่อรถรถยนต์ก็จะปล่อยพวกก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมานะครับเมื่อคาร์บอนมอนอกไซด์โดนสัมผัสกับออกซิเจนในอากาศเนี่ยก็จะเกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับไอ้คาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้แหละเป็นปัญหาหลักพอมันไปจับที่ผิวหน้าคอนกรีตแล้วเนี่ยเมื่อมันมีความชื้นฝนตกลงมาโพรงช่องว่างในคอนกรีตดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปไอ้คาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเนี่ยเมื่ออยู่ในคอนกรีตจะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับมันก็จะทำให้ตัว
อืม อืม
พี เอช ของคอนกรีตเนี่ยจากที่เคยมีอยู่ สิบสาม ลดลงมาเหลือ เก้า นะครับ ซึ่งพอ พี เอช ของคอนกรีตลดลงมาถึง เก้า เนี่ยถึงขั้นวิกฤต ตัวแคลเซียมไฮดรอกไซด์ที่เคลือบบริเวณเหล็กเสริมเนี่ยก็จะเสื่อมสภาพนะครับ พอเสื่อมสภาพปุ๊บเหล็กเสริมก็จะเกิดสนิม สนิมที่เกิดขึ้นภายในโครงสร้างประเภทนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการส่วนใหญ่จะมีอยู่สองอย่างก็คือเพิ่มปริมาณของเหล็กเสริม นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้พื้นที่หน้าตัดของเหล็กเสริมหายไปนะครับ เวลาเราไปเจอที่โครงสร้างจริงแล้วก็พบว่าบางทีสนิมเนี่ยมันกัดกินตัวเหล็กเสริมจนขาดทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะขอบคุณคุณทศพลมากเลยนะคะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเลยนะคะค่ะอย่างนี้ค่ะคุณสุภกิจคะจากประสบการณ์ที่ผ่านวงการเคมีภัณฑ์ก่อสร้างแล้วก็ไปเจอปัญหาหน้างานมาเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยค่ะปัญหาที่เราพบกับการเกิดปฏิกิริยาคาร์บอเนชันนะคะจากการเสื่อมสภาพคอนกรีตอย่างเงี้ยค่ะมีเคสตัวอย่างที่ไหนที่จะเห็นได้ชัดเจนบ้างอะคะ
ได้ครับก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างจากเป็นงาน สะพานแล้วกันนะครับงานสะพานเนี่ยครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถ้าเราสังเกตจะเหมือนที่คุณทศพลว่าเนี่ยพอพอเหล็กมัน เอ่อเป็นสนิมแล้วมันขยายตัวออกเนี่ยเราก็ที่เราไปสำรวจมาเนี่ยเราจะเห็นคอนกรีตหลุดร่อนค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าจากที่ที่เห็นในรูปนะครับแล้วทางคอมิกเราเนี่ยทางทีมงานคอมิกเราเนี่ยได้เข้าไปนำเสนอ วิธีการ ซ่อมแซมนะครับเราเรียกว่า double protection นะครับคือชั้นแรกเนี่ยเราทำการ protection เหล็กก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการ protection ตัวพื้นผิวคอนกรีตด้วยนะครับก็นี่จากจากที่ทีมคุณทศพลเข้าไปทดสอบเอ่อไปตรวจสอบดูนะครับมีการปกป้องสองชั้นนะครับคุณดารินอันนี้ที่ที่ที่เห็นอยู่ เอ่อเป็นประจำของงานที่เราไปซ่อมสะพานกันนะครับครับผม
อ๋ออันนี้ก็เป็นปัญหาใช่ไหมคะที่ไปเจอค่ะคุณทศพลคะแล้วถ้าในส่วนโซลูชันและวิธีการแก้ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะคอมิกเรามีการแก้ปัญหาจากโครงสร้างที่เกิดจากการเสื่อมสภาพจากปฏิกิริยาคาร์บอเนชันอย่างเงี้ยค่ะที่ซ่อมแซมด้วยระบบ
ครับ
Double Protection ที่คุณสุภกิจพูดไปเบื้องต้นนะคะมีขั้นตอนการทำงานอย่างไงบ้างอะคะ
โอเคครับก็คอนเซปต์ของเราก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ
ค่ะ
แบบแรกก็คือเราจะป้องกันยังไงให้ไอตัวคาร์บอเนชันเนี่ยไม่ให้ซึมผ่านเข้าตัวผิวหน้าคอนกรีตเข้าไป อันดับที่สองในกรณีที่มันซึมผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้มันทำให้พลาสติกฟิล์มที่มันอยู่ที่ผิวหน้าของเหล็กเสริมเนี่ย ค่อยๆออกไปค่อยๆเสื่อมสภาพไปอย่างช้าๆนะครับ วิธีการที่เราจะใช้ก็คือ ในกรณีที่โครงสร้างที่เป็นสะพานในกรณีนี้นะครับ เราก็จะมีการเปิดผิวคอนกรีตที่เสียหายออกนะครับ ในส่วนที่อ่อนแอโดยการสกัดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในกรณีที่เราสกัดเนี่ยในกรณีที่เราเห็นเหล็กเสริม นะครับ เราก็จะสกัดเข้าไปใต้เหล็กเสริมสักประมาณสักสองถึงสองจุดห้าเซนนะครับ เพื่อที่เราสามารถที่จะทาตัวสารยับยั้งสนิมเนี่ย สารยับยั้งการเกิดสนิมเนี่ยที่ตัวผิวของเหล็กเสริมได้ทั้งเส้นนะครับ เมื่อเราทาตัว สารยับยั้งสนิมเนี่ยที่บริเวณเหล็กเสริมเรียบร้อยแล้วเนี่ยสุดท้ายก็คือเราต้องพิจารณาก่อนว่าไอ้โครงสร้างนั้นเนี่ยที่เราจะทำการซ่อมเนี่ยมี มีลักษณะการทำงานที่ยังไง เช่น ในกรณีที่เป็นสะพานเนี่ยเราไม่สามารถปิดการจราจรได้ รถก็ยังวิ่งสามารถที่จะวิ่งอยู่ทางด้านบนสะพานได้ เพราะเราซ่อมด้านล่างนะครับ ดังนั้นเนี่ยวัสดุที่ใช้ในการยึดระหว่างวัสดุที่ซ่อมนะครับกับตัวโครงสร้างคอนกรีตเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการยึดเกาะที่สูงนะครับ ดังนั้นเนี่ยวัสดุที่เป็นตัวโพลิเมอร์เนี่ยไม่สามารถที่ทำการยึดประสานได้ เราจึงเลือกใช้วัสดุที่เป็นตัวอีพ็อกซี่นะครับซึ่งมีการยึดประสานที่ดีกว่านะครับในการเชื่อมประสานระหว่างตัววัสดุที่ซ่อมนะครับกับตัวโครงสร้างคอนกรีตนะครับ สุดท้ายเราก็จะมีการใช้ตัววัสดุที่เป็น โพลิเมอร์ modify ที่มีสารยับยั้งสนิมเนี่ย เพิ่มเติมเข้าไปในส่วนประกอบนะครับและทำการฉาบซ่อม สิ่งที่ได้ก็คือได้โครงสร้างนั้นมีความแข็งแรงกลับคืนมาดังเดิม step ที่สองก็คือในวัสดุที่ซ่อมมีสารยับยั้งสนิมด้วยนะครับ มันก็จะเป็นการ double ป้องกันสนิมเป็นสองชั้นไปเลยนะ นะครับ สุดท้ายเนี่ยเมื่อเราซ่อมโครงสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการ protection คอนกรีตเพื่อไม่ให้ตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันซึมผ่านเข้าไปคอนกรีตด้วยการใช้ carbonation coating นะครับเป็นแผ่นฟิล์มนะครับในการเคลือบ
อืม
apply เคลือบบนผิวหน้าของคอนกรีตไป ในกรณีที่เราจะไม่เลือกใช้ในตัวของที่เป็น
อืม
carbonation coating เนี่ยสิ่งที่ใช้ได้ก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นวัสดุในระบบ crystalline
อืม
นะครับเพราะว่า crystalline เนี่ยเขาจะไปสร้างผลึกภายในโพรงช่องว่างคอนกรีตอยู่แล้วนะครับพวก
อืม
carbonation เนี่ยก็จะซึมผ่านตัวโพรงช่องว่างในคอนกรีตเข้าไปหาเหล็กเสริมได้ยากขึ้นครับผม
ค่ะคุณทศพลค่ะแล้วถ้าในความสำคัญของการซ่อมแซมโครงสร้างคอนกรีตให้กลับมาแข็งแรงดังเดิมอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีอายุการใช้งานที่ยาวนานอย่างเงี้ยมีขั้นตอนไหนที่เราควรที่จะคำนึงเป็นพิเศษไหมคะให้ความสำคัญเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ส่วนใหญ่ก็คือจะมีอยู่ ห้า ขั้นตอนหลักๆนะครับ แต่ที่เราให้ความสำคัญจริงๆ จะเป็นอยู่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง กับขั้นตอนที่ห้านะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือการเตรียมพื้นผิวนะครับ ถ้าเกิดเราเตรียมพื้นผิวตัว พื้นที่ที่เราจะซ่อมเนี่ยรูปร่างไม่สมมาตรนะครับ หรือไม่สกัดเอาส่วนที่มันอ่อนแอออกไปจริงๆเนี่ยวัสดุซ่อมก็จะแรงยึดเกาะกับโครงสร้างจริงก็จะน้อยนะครับ อันดับต่อมาก็คือเมื่อเวลาเราซ่อมเสร็จแล้วส่วนใหญ่เราอายุการใช้งานของโครงสร้างมักจะต่ำเนื่องจากว่าเราขาดการ protection นะครับถ้าเกิดเรามีการ protection ร่วมเข้าไปด้วย หรือเลือกใช้วัสดุ protection ที่ถูกต้องเนี่ยส่วนใหญ่จะทำให้อายุการใช้งานของโครงสร้างเพิ่มขึ้น การเลือกวัสดุ protection ก็ต้องดูว่าโครงสร้างนั้นอยู่ในสภาวะแวดล้อมอะไร มีปัจจัยใดว่าจะมี carbonation มีคลอไรด์มีซัลเฟตเราก็ต้องเลือกวัสดุที่เรา protection ที่ถูกต้อง ถ้าเกิดเราเลือกวัสดุที่ protection ผิด โครงสร้างนั้นก็จะมีอายุการใช้งานที่ต่ำด้วยนะครับ
อืมค่ะขอบคุณคุณทศพลมากเลยนะคะค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะพอดีดารินก็ได้คำถามจากผู้ร่วมสัมมนาอีกแล้วนะคะซึ่งเป็นคำถามในช่วง session ที่สองนะคะค่ะก็คำถามแรกเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะรู้ได้อย่างไรคะหรือจะทราบได้อย่างไรว่าสารที่ยับยั้งการกัดกร่อนหรือป้องกันสนิมเหล็กเสริมในโครงสร้างคอนกรีตนั้นนะคะสามารถทำงานได้จริงอะคะคุณทศพล
ก็จากจากการที่เคยส่งตัวอย่างทดสอบนะครับ เราได้ร่วมมือกับทาง ที ไอ เอส ที อาร์ ก็คือกรมวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม
ในการทดสอบตัวการอัตราการเกิดสนิมภายในเหล็กเสริมนะครับ โดย เอส ซี เอ็ม จี หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยวัสดุที่ที่มี การทาตัว วัสดุที่มีสารยับยั้งสนิมทาบริเวณเหล็กเสริมเนี่ยกับตัวที่ไม่มีเนี่ยความต่างมันจะอยู่ที่ ลักษณะของของการที่เราทดสอบตัวนี้ผมบอกให้ก็ได้นะเผื่อที่จะมีใครสามารถที่จะนำไปเทสได้นะครับ หลักการก็คือเราจะเอาแผ่นเหล็ก ที่มีขนาดหนึ่งเซนติเมตรคูณหนึ่งเซนติเมตรมานะครับเสร็จแล้วทั้งสองชิ้น ชิ้นแรกมีการทาสารยับยั้งการเกิดสนิมนะครับ ชิ้นที่สองไม่มีการทานะครับ เสร็จแล้วก็เข้าตัววิธีการอิเล็กโทรไลซิสก็คือการใช้ตัวโซเดียมคลอไรด์เข้มข้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัดกระแสไฟฟ้าเข้าไปเพื่อที่จะทำให้ตัวเหล็กเสริมเนี่ยเร่งอัตราการเกิดสนิมภายในเหล็กเสริมเนี่ยที่เราใส่ตรงนี้ให้มันเร็วที่สุดนะครับ แล้วถามว่าในตัวอย่างเนี่ยทำไมเรา record ที่ สอง มิล โดยปกติแล้วถ้าเกิดเหล็กเสริมเนี่ยมันมีปริมาตรเพิ่มขึ้น สอง มิล หรือพื้นที่หน้าตัดหายไป สอง มิลเนี่ยมันจะส่งผลต่อการรับกำลังของโครงสร้าง
อืมค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงใช้ตัว สอง มิลเป็นหลัก จากจากผลการทดสอบที่ได้จะดูว่าไอ้ตัววัสดุที่ไม่มีการใช้สารยับยั้งการเกิดสนิมเนี่ยทาบริเวณเหล็กเสริมเนี่ย เหล็กเสริมจะอัตราการเกิดสนิมจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดมีตัววัสดุสารยับยั้งการเกิดสนิมเนี่ยทานะครับหรือ apply เข้าไปที่เหล็กเสริมเนี่ย อัตราการเกิดอัตราการเกิดสนิมของตัวเหล็กเสริมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะฮะจาก ที่เคยเกิด ยี่สิบแปด ปีเนี่ยก็จะขึ้นไปเป็น ห้าสิบ ปี ลักษณะของตัวอัตราการเกิดสนิมเนี่ยของเหล็กเสริมเนี่ยจะมากหรือน้อยเนี่ยต้องดูที่โครงสร้างเป็นหลัก ในกรณีที่เป็นโครงสร้างใหม่เนี่ยอัตราการเกิดสนิมเนี่ยจะมากจะประมาณสักสามเท่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโครงสร้างเก่าเนี่ยอัตราการเกิดสนิมจะมาอยู่ประมาณ
อืมค่ะ
หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่า ถามว่าทำไมมันลดลงเหลือ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่านะครับ เพราะว่า ตัว สารยับยั้งการสนิมเนี่ยเมื่อ apply เข้าไปที่เหล็กเสริมของโครงสร้างเก่าแล้วเนี่ยมันจะช่วยชะลอนะครับช่วยชะลอตัวอัตราการเกิดสนิมภายในเหล็กเสริมขึ้นนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำให้มัน
อืม
refresh กลับมาใหม่ ช่วยแค่ชะลอเป็นอย่างเดียวนะครับ
อืมค่ะค่ะคุณทศพลคะพอดีมีอีกหนึ่งคำถามค่ะอันนี้คำถามมาร้อนๆเลยนะคะก็ขอสอบถามว่าโครงสร้างที่เป็นเอ่อโครงสร้างที่อยู่ใต้ท่าเรือที่เกิดการ spalling อะค่ะ หลังจากที่เราฉาบซ่อมไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะควรจะเคลือบสารชนิดใดเป็นการป้องกันความชื้นต่อไปในอนาคตได้ดีที่สุดแล้วก็โดยโครงสร้างคอนกรีตมีการจมใต้น้ำเมื่อน้ำขึ้นน้ำลงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ค่ะ
ลักษณะวัสดุพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย วัสดุที่แนะนำควรจะเป็นวัสดุที่เป็น crystalline ครับ ส่วนโดยปกติคนส่วนใหญ่มักจะใช้เป็นตัววัสดุที่เป็น cement membrane ในการ ในการ apply เข้าไปที่โครงสร้าง เมื่อเวลา apply เข้าไปแล้วลักษณะคือน้ำขึ้นน้ำลงช่วงช่วง tidal zone หรือ splash zone พวกนี้ ตัวทะเลเนี่ยเขาสามารถที่จะพาพวกหินพวกทราย หรือสิ่งอะไรที่อยู่ในทะเลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวชนไอตัวซีเมนต์ที่เราทาไว้ได้ เพราะฉะนั้นวัสดุพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราจะปล่อยเปลือยเป็น expose ก็คือเปลือยไปเลย แล้วก็ใช้เป็นวัสดุที่เป็น crystalline ในการ apply แต่ปัญหามันก็คือว่าเราต้องดูเวลาให้ดี ถ้าเกิดปกติน้ำขึ้นน้ำลงในประเทศไทยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หก ชั่วโมง ก่อน หก ชั่วโมงและหลัง หก ชั่วโมง ดังนั้นในช่วงเวลาเนี้เรายังมีเวลาทำงานอยู่ เพราะวัสดุ crystalline บางชนิดเนี่ยเราใช้วิธีการ apply เข้าไปที่ผิวหน้าคอนกรีตและปล่อยให้แห้ง อย่างน้อย สาม ชั่วโมง เสร็จแล้วพอน้ำทะเลกลับขึ้นมาในระบบเดิมเนี่ยตัวคอนกรีตก็ดูดน้ำทะเลเข้าเข้าไปในภายในโครงสร้างก็ดูดสาร crystalline เข้าไปด้วย แล้วก็ค่อย repeat กลับมาอย่างนี้ สองถึงสาม ครั้ง ก็จะช่วยป้องกันได้ครับ
อืมค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณทศพลเห็นเอ่อวันนี้ทางทีมงานจะมีคลิปวิดีโอให้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับก็มีคลิปวิดีโอในส่วนของการติดตั้งตัว วัสดุวัสดุซ่อมนะครับที่มีสวนที่มีสารยับยั้งการเกิดสนิมเนี่ยอยู่ภายในวัสดุด้วยครับ
อืมค่ะ